สวัสดีจ้า ก็บ่ได้ยินเสียงกันโดนแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวคำเลาะพามาเที่ยวกาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้พากันมากินข้าวนะคะ สวนอาหารกลิ่นลำดวน กุ้งเผาค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ อยู่ทางไปเขื่อนนะคะ สำหรับพี่น้องผู้ใดสิไป บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกรินปรอยๆนะคะพี่น้อง เย็นสบายเนาะค่ะ ไปนั่งบ่ร้อนบ่อ้าว ก็ย่างมามันสิมีหลายซุ้มเนาะค่ะ มื้อนี้สาวคำเลาะมานั่งซุ้ม นั่งกับเพื่อนเลยค่ะ นั่ง นั่งซุ้ม มันได้นั่งใกล้น้ำพู้นเดะ น้ำเพิ่นน่าสิเอาสาร สารแปลงสีน้ำน่ะค่ะ สารเปลี่ยนสีน้ำใส่เข้าไป แต่ว่าปลาเพิ่นก็บ่ตายเดะ ธรรมชาติก็งามงามมันเถาะ แนะนำเลยค่ะสำหรับผู้ใดสิไป นี่ มาถ่าย มันอยู่ใกล้ธรรมชาติเนาะ ปลาก็ว่ายน้ำถ้วนถ้วนอยู่ อาหารเพิ่น
สำหรับอาหารเนาะจ้า ถ้าสมมุติว่าเราสั่งกุ้งโลหนึ่งนี่มันก็สิมีหลายราคา โลหนึ่งเราสามารถเฮ็ดเผาได้หรือว่าเฮ็ดเมนูเพิ่มเติมได้ จั่งสาวคำเลาะนี่ก็สั่งเผาครึ่งโลแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาครึ่งโลนะคะ การเฮ็ดเมนูที่ต่างจากนี้เขาก็สิคิดเพิ่มแค่สามสิบบาทเองเนาะค่ะ